ค่อยได้ออกไปเที่ยวไม่มีเพื่อนไปด้วยกลัว feel มันจะไม่เฟี้ยวเป็นพันลำแล้วกูยังนั่งอยู่คนเดียวพ่นไปเป็นพันคำก็ทำอย่างนั้นอยู่คนเดียวไม่มีใครมาข้างเคียงลงข้างกูนั้นไม่ได้เคียงคนที่เคยข้างเคียงตอนนี้ไม่อยู่ข้างในตะเกียงพูดไปเป็นภาพออกมาที่ได้ยินนั้นมีแต่เสียงข้าวปลาไม่ค่อยได้กินหยิบน้ำแล้วก็เทกูยังโฟกัสและชินโดนเนื้อแล้วก็เทอยากให้เธอนั้นเป็นมาเป็น
โอเค
ฟังแล้วก็เทอยากให้เธอนั้นเป็นมาเพียงผมมันก็ไม่โอเคก็แค่ดูตามมาชิดทำแต่เพลงแล้วก็เพลงหากเพลงนี้มันยังไม่ฮิตก็เก่งเก่งก็แค่
หลังจากที่เราได้อ่านฉบับ วันที่ Ghost Radio วันเสาร์ใช่ไหมหรือวันอาทิตย์จำไม่ได้
ตั้งใจทำ again again มั่นใจทางที่กูเดิน
จำไม่ได้ละ
again และกูตั้งใจทำ again again
แต่เอาเป็นว่า เราได้อ่านฉบับนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
เดี๋ยวมันเกิดจะหมดเพราะว่าคุณโดน
เป็นหลาย
เพราะ
ไปหลาย
ที
ฉะนั้น
ทำไมมันยังไม่รออยู่กับ
ต่อด้วยฉบับต่อไป
หลายที
ไปหลาย
ตามดู
ไม่อยาก
ทีนี่ก็
ปึ๊บ
แก้ไอ
ทำไม
ปั๊บปั๊บ
เธอมันไม่ให้ดีไม่ได้เรื่องควันเพียงเพียงกูขายดี
มันยังไม่หายดีไม่กลัวจะไม่เป็นเรื่อง
subscribe ช่องผมด้วยนะครับ อุ๊ย อ้าว ฉบับนี้ทำไมมันเละอย่างนี้ โอเค เดี๋ยวดูกันนะครับ เออ วินัยแดนกลาง นชวรพจน์ภูชินศรีทัณฑสถานบำบัดพิเศษขอนแก่น ขอใหม่อีกรอบหนึ่ง โอเค หลังจากที่เราได้อ่านจดหมายฉบับที่แล้วไป ต่อด้วยฉบับต่อไปเลยนะ มา นชวรพจน์ภูชินศรีทัณฑสถานบำบัดพิเศษขอนแก่น หนึ่งหนึ่งเจ็ดหมู่สี่ถนนศรีจันทร์ตำบลในเมืองขอนแก่นรหัสไปรษณีย์สี่หมื่นสาม ถึงนางสาววราพรภูชินศรีสิบสามหมู่สี่ตำบลเมืองใหม่บ้านศรีเจริญอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูรหัสไปรษณีย์สามเก้าหนึ่งแปดศูนย์ ผิดวินัยแดนกลางนะครับ โอเคดูในเนื้อหามีไหมเอ่ยอ๋อมีสัตว์ด้วย ร้อนจริง อากาศมันร้อนนะครับถึงจะเป็นฤดูฝนแต่โคตรอากาศร้อนเลย จริงๆนะผมอยากจะบอกให้ อ่ะดู วันที่สิบเอ็ด เดือนหกปีหกห้าอืม สวัสดีครับ เอาเลยเราเริ่มเลยนะ บรรทัดที่หนึ่ง สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> again to again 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 yeah wow shit wow shit สวัสดีครับคุณแม่คิดถึงจังเลย ได้รับจดหมายทุกอาทิตย์ไหมเป็นอย่างไรบ้าง สถานการณ์รอบข้างรอบด้านด้านเป็นยังไงบ้าง ตาหายป่วยอาการดีขึ้นหรือยัง ผมคิดมากตามอยู่แต่ก็คงคิดว่าไม่น่าเป็นอะไรมากขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับส่วนเรื่องข้างในเหมือนเดิมเวลาผ่านไปเร็วเหลือเกินเพราะมีเรื่องใหม่ๆเข้ามาทุกวันอย่างสองอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยย้ายไปเรือนจำกลางสองร้อยคนแล้วชื่อผมก็ติดโผไปด้วยกับเขา แต่ก็ไม่ได้ย้ายไปกับเขาซะเลยสงสัยโทษน่าจะเหลือน้อยนี่ก็ถอดตัวได้อาทิตย์หนึ่งแล้วก็รู้สึกขาแข็งแรงขึ้นเยอะตัวเบามากขึ้นสมัยสงสัยมานานแล้วนะอยู่ในคุกก็ไม่ค่อยรู้เรื่องข้างนอกเลยรู้แค่ว่าปลดล็อก ขีดค่าอะไรไปสองอย่างไม่รู้ น่าจะเป็นคำที่มันไม่ค่อยดี หรือเป็นคำที่เกี่ยวกับการเอ่อ พูดถึงอะไรอยู่บนซอย รู้แค่ว่าปลดล็อกตึ๊ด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 กับตึ๊ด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 และผมก็คิดว่าก็ดีนะครับจะได้ใช้ประโยชน์จากตรงนี้ฮะส่วนเรื่องพวกนี้แม่ต้องเปิดใจเพราะมันเป็นเรื่องใหม่เราต้องปรับตัวให้ทันยุคทันสมัยไม่ล้าหลัง คอนโดแม่ปล่อยห้องให้เช่าอยู่ไหมครับเขียนมาบอกด้วยนะถ้าออกไปต้องอาศัยใช้มอเตอร์ไซค์ก่อนใช่ไหมครับต้องออกคันใหม่เลยไหมเนี่ยเพราะคันเก่าเนี่ยสงสัยหายสาบสูญแล้วมั้งครับเพราะเดี๋ยวผมเก็บเงินไว้ซื้อรถยนต์เอาครับแต่แม่ก็ไม่ต้องกลัวเพราะผมจะเก็บไว้ใช้ได้ไม่เป็น ฮะแต่แม่ไม่ต้องกลัวผมจะเก็บจะใช้ไม่เป็น <laughs> เละ เพราะผมจะให้แม่ช่วยเก็บไว้ให้ครับเรื่องสิ่งผิดกฎหมายพนันผมก็จะไม่เอาแล้วไม่เสี่ยง เรื่องสิ่งผิดกฎหมายพนันผมไม่เอาไม่เสี่ยงอืมแน่นอน ผ่านมาเข้าเดือนที่แปดเดือนที่เก้าแล้วไม่ได้เล่นพนันมาเก้าเดือนแล้วนะเออ ไม่เสี่ยงเพราะแล้วลูกชายยังยืนยันคำเดิมออกไปนี้คงต้องสร้างไปข้างหน้า ไม่มีหรอกครับประเภทออกไปผานแบบนั้นน่ะมันไม่ใช่การเป็นลูกที่ดียังไงก็ขอขอขอบคุณมากที่ดูแลผมมาตลอดเป็นพระคุณมากครับรักแม่จากลูกชายบีมนชวรพจน์พิมพ์ศรีหนึ่งปีสิบเดือนวิ่งราวทรัพย์นักโทษชั้นเยี่ยม นายอิสราสุขสุวรรณเป็นเจ้าพนักงานราชทัณฑ์ปฏิบัติงานหน้าที่ตรวจจดหมาย ก็ขอขอบคุณที่รับฟังนะครับ ก็คือ วันที่สิบเอ็ด เดือน หก ปีหกสิบห้า อีกสองเดือนแปลว่ากูจะกลับบ้านแล้วเนี่ยอีกสองเดือนอีกสิบเอ็ดวันกูจะกลับบ้านแล้วเฮ้ย <laughs>